Exercise! Together! And this is overtime! Are you ready? Go sweat! Go sweat! Go sweat! Let's go! Sweat sixteen!
ช่วงนี้ใจเต้นแรงกว่าทุกวันไม่เหมือนทุกทีและในสมองมีแค่เพียงเรื่องเธอที่คอยวนเวียนจะยังไงดีอ่ะแย่แล้วสิวุ่นแล้วสิก็วันนี้คือวันนัดเดทแต่ยังไม่พอเลยนี่จะเช้าเท่าไรก็ดูจะไม่ทันแต่งตัวเสร็จสักทีส่องกระจกสักทีถึงเวลานัดแล้วไปได้อ่ะถุงเท้าสลับข้างที่ทางกันไปเปลี่ยนแล้ว เราเจอความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเป็นออร่าแห่งความรักใจเต้นเต้นเต้นเธอว่ามันอยากให้เธอรู้ให้ได้ต้องบอกความรักในใจยังไงก็บอกว่ารักหน่อยได้ไหมเข้ามาให้เธอนี่คือ love attention ให้เธอเท่านั้นเธอคนเดียวหมดเลยทั้งห้องหัวใจคือความรู้สึกข้างในคนน่ารักจะไม่ให้เธอต้องเหงาแต่โปรดอย่าทำฉันเศร้าขอจองเธอไว้ได้หรือเปล่าจะไม่ว่าอะไรเธอจะจับมือฉันไว้ก็ได้ถึงมันจะเขินเท่าไรก็ยอมแล้วเธอรักฉันแต่รู้อย่างไรให้เธอได้รู้ฉันชอบเธอ โอ้เธอคิดกับฉันอย่างไรช่วยทำให้รู้สักทีจะเลือกไม่แน่ใจก็ลองลองแอบนิดกันไหมล่ะแต่แค่แบบนี้อ่ะขอโทษทีทำให้เธอเลยแต่รู้ไหมตอนเธอหน้าแดงอ๋อแบบนี้น่ารักดีทำให้ใจฉันเต้นแรงทุกทีตอนนี้มันเป็นฉันไปต้องให้รู้ไปต้องบอกให้เธอได้รู้ไว้อ่ะรู้ไหมใจฉันนั้นมีให้เธอเพียงผู้เดียวห้ามเธอให้ใจกับใครเราเจอความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเป็นออร่าแห่งความรักใจเต้นเตามใครว่ามันอยากให้เธอรู้ให้ได้ว่าบอกความรักในใจไม่ต้องลังเลแค่บอกว่ารักเลยได้ไหมเขาบอกให้เธอนี่คือ love attention ให้เธอเท่านั้นเธอคนเดียวหมดเลยทั้งห้องหัวใจคือความรู้สึกข้างในคนน่ารักจะไม่ให้เธอต้องเหงาแต่โปรดอย่าทำฉันเศร้าขอจองเธอไว้ได้หรือเปล่าเธอไม่ว่าอะไรแค่เธอจะมือฉันไว้ก็ได้ถึงมันจะค้างเท่าไรก็ยอมแล้วแต่เธอรักฉันแต่ไม่ว่าอย่างไรให้เธอได้รู้ฉันชอบเธอ One two three thank you 全然自信ない人というものつなってく前乙女心愛したい恋したい愛してあげたい Yeah! สิ่งที่ฉันเป็นที่เธอนั้นเห็นเธอคือเหตุผลเลยรู้ไหม รู้ไหมใจฉันมันมีให้เธอเพียงผู้เดียวถ้าเธอไม่ได้กับใคร มาเถอะมารักมา รู้ไหมว่าวิ่งเป็นอะไรแห่งความรักเธอจะต้องใครว่ามันอยากให้เธอรู้ให้ได้มันบอกความรักในใจไม่ต้องลังเลแค่บอกว่ารักเลยได้ไหมเขาบอกให้เธอนี่คือ love attention ให้เธอเท่านั้นเธอคนเดียวหมดเลยทั้งห้องหัวใจคือความรู้สึกข้างในคนน่ารักจะไม่ให้เธอต้องเหงาแต่โปรดอย่าทำฉันเศร้าขอจองเธอไว้ได้หรือเปล่าเธอไม่ว่าอะไรเธอจะจับมือฉันไว้ก็ได้ถึงมันจะค้างเท่าไรก็ยอม私に love attention あなたに love attention 二人で love attention 二人の love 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 私に love attention あなたに love attention 二人で love attention คนน่ารักจะไม่ให้เธอต้องเหงาแต่โปรดอย่าทำฉันเศร้าขอจองเธอไว้ได้หรือเปล่าเธอไม่ว่าอะไรเธอจะจับมือฉันไว้ก็ได้ถึงมันจะค้างเท่าไรก็ยอมรักฉันแต่ไม่ว่าอย่างไรให้เธอได้รู้ฉันชอบเธอ ใจหายมองแต่เธอเอาใจฉันมันหายยิ่งสบตาแต่ใจฉันละลายให้สลายไม่มีเหลือความรักทำให้มีพลังมากมายนักทั้งที่ยังไม่ทันได้รู้จัก แต่กลับหลงรักเธออย่างเหลือเชื่อโปรดอย่าเข้ามา อย่าพูดจา อย่าจ้องตาฉัน ยังไม่พร้อมจะรัก ยังไม่พร้อมจะไม่ ยังไม่พร้อมจะเปิดใจนะ แต่เมื่อโดนเธอต่อยหลับคาเวทีเหมือนโดนเธอเตะก้านคอสักทีเหมือนโดนเธอฮุกเข้าที่ลิ้นปี่เอาใจเธอฉันเซ็กซี่ทุกทีที่พบเธอแถมโดนตีเข่าสลับฟันปลาโดนปล่อยหมัดขวาใส่เบ้าตาฉัน จนยืนแทบจะไม่อยู่จนใจฉันมันไม่สู้แต่หากเธอรู้ก็จบกัน
なんで言えばいいどうすればいいどこに行けばいいなあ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 あなたがそばにいるだけでも頭がバリ応戦と不能
T K O
夢にまで見てた戦いのリング
T K O
今しかないここが最高の Z
T K O
なのにどうしてすでにもう泣きそう
T K O
あなたの前じゃできない何も
ตอนนี้โดนเธอมาประจนฉันอย่างนี้หน้ากับแดงหัวใจก็เต็มทีเรื่องอย่างนี้คงทนอีกไม่ไหวโปรดอย่าเข้ามา อย่าพูดจา อย่าจ้องตาฉัน ยังไม่พร้อมจะรัก ยังไม่พร้อมจะไม่ ยังไม่พร้อมจะเปิดใจนะ แต่เมื่อโดนเธอต่อยหลับคาเวทีเหมือนโดนเธอเตะก้านคอสักทีเหมือนโดนเธอฮุกเข้าที่ลิ้นปี่เอาใจเธอฉันเซ็กซี่ทุกทีที่พบเธอแถมโดนตีเข่าสลับฟันปลาโดนปล่อยหมัดขวาใส่เบ้าตาฉัน จนยืนแทบจะไม่อยู่จนใจฉันมันไม่สู้แต่หากเธอรู้ก็จบกัน โปรดอย่าเข้ามา อย่าพูดจา อย่าแต่ฉันยังไม่พร้อมจะรักยังไม่พร้อมถูกน็อกยังไม่พร้อมจะเปิดใจนะ เหมือนโดนเธอต่อยหลับคาเวทีเหมือนโดนเธอเตะก้านคอสิบทีเหมือนโดนเธอฮุกเข้าที่ลิ้นปี่สดใจเธอฉันเซ็กซี่ทุกทีที่พบเธอแถมโดนตีเข่าสลับฟันตาโดนปล่อยหมัดขวาใส่เบ้าตาฉันจนยืนแทบจะไม่อยู่จนใจฉันมันไม่สู้แต่หากเธอรู้ก็จบกัน นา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 
และนี่คือวง Sweat Sixteen ครับขอเสียงปรบมือดังๆฮะ สุดยอดสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ Cardfighter ที่ยังไม่รู้จักวงนี้อ่า เดี๋ยวเราจะ สัมภาษณ์นิดนึงนะฮะสำหรับวงนี้นะครับผมอ่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยครับให้กับผู้ร่วมงานทุกท่านได้รู้จักนะครับทีละคนเลยครับผม
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวแนะนำตัวรวมก่อนเนาะเซโน
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
Sweat Sixteen
ขอชื่อด้วย
ได้เลยค่ะ
อยากรู้จักทุกๆคนเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ งั้นหลังจากที่ห่างหายกันมานานเรามาคอกันดีกว่า มาทวนความจำว่าทุกคนจำคอพิมพ์ได้หรือเปล่า มาหนึ่งสองสามอุ้ยเก็บใจใครได้อะ เก็บใจใครได้อะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บใจใครได้ไม่รู้ สวัสดีค่ะ ทีมนักเก็บใจประจำ Sweat Sixteen ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เพชรพันษา ไดมอนด์ พันษา ไดมอนด์ พันษาไดมอนด์พีเพชร Sweat Sixteen ค่ะ
สวัสดีค่ะ เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม A N Y I love you you love อันนี้ Sweat Sixteen ค่ะ
สวัสดีค่ะ จุกสมายสไตล์แก้มแตกนิ่งนิ่งแก้มแตกนิ่งนิ่งแก้มแตกนิ้งเป็นคนฟุ้งฟิงถ้าได้รู้จักจริงๆลองจะปิ๊งนะคะ ขอบคุณค่ะ เออะเออะไรนะอะไรนะ เอเอเอใครกันนะ ที่คุณน่ะจะมอบหัวใจให้ ขอบคุณค่ะ เอ Sweat Sixteen ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หยุด หยุดก่อนโอเคค่ะสวัสดีค่ะ เรายังจำคอของมินได้อยู่ไหม ไม่ใช่คอเหนียงนะ มามามาเซโนมินโต มินโต มินโตมินโตเนี่ยสวัสดีค่ะ มิน Sweat Sixteen ค่ะ
ค่ะ พร้อมนะคะทุกคน เอ้ยเอ้ยยืนแล้วยืนแล้ว ยืนแล้วยืนแล้วพร้อมนะคะทุกคน มันหมู มันหมู มันหมูตะมูตะมีสวัสดีค่ะ มันหมู Sweat Sixteen ค่ะ
ขอบคุณค่ะยัง ขอแบบเสียงดังๆเลยได้ไหมคะ ถ้าแบบว่าคอแอนฮะ
ดัง ดัง ดัง
ให้พี่เฟรมจ้ะ เอามาเรามาเริ่มของแอนกันดีกว่านะคะเต่าน้อยฟันเหยิน แอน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 
แอนแอนแอนไงน้องแอน
ก็เขาพูดแอนแอนแอนนะ
ใช่ เขาพูดแอนแอน
ไอะอีกรอบอีกรอบรอบเต่าน้อยฟันเหยินแอนแอนแอนเต่าน้อยฟันเหยินแอนแอนแอนใครรักเต่าน้อยให้พูดว่า สวัสดีค่ะ แคปเต่าแอน Sweat Sixteen ค่ะ
สวัสดีค่ะ แสบตากันไหมคะ ว้าย โอ้
เอาใหม่เอาใหม่มา มาฟังคอมิวสิกกันนะคะหนึ่งสองสามฉลามแมว ฉลามแมว ด้วยพลังแห่งพระอาทิตย์และจิตวิญญาณแห่งเสียงเพลง สวัสดีค่ะ มิวสิก Sweat Sixteen ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไหนใครเป็นทาสแมวบ้างนะ ค่ะ เฟรมนะคะ
เออคอคอหนูอะลูกคอหนูอะ
ค่ะ คอหนูอ่ะ อ๋อ ใครกันนะที่ยอมสยบให้กับแมวทุกตัวบนโลกใบนี้ อะไรนะคะ แมวผี คือผ่านไปหนึ่งปีแล้วยังไม่มีใครเรียก Baby Cat เลย
โอ้
เอาใหม่นะคะ ใครกันนะที่ยอมสยบให้กับแมวทุกตัวบนโลกใบนี้ Baby Cat เองค่ะ สวัสดีค่ะ เฟรม Baby Cat นะคะ
สวัสดีค่ะ เป็นอะไรดีนะ เป็นอะไรดีนะ อะไรนะ อะไรนะ สรุปเป็นอะไรคะ
เป็นพาต้า เป็นพาต้าหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ พาด้า Sweat Sixteen ค่ะ
มา อายุละดี
No No
มาค่ะ อะไรนะ โอเค คิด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 ถึงคนจนหัวระเบิดดังค่ะหัวใจระเบิดดัง ความรักที่มีคุณก็จะระเบิดดัง ขอบคุณค่ะ พาว Sweat Sixteen ค่ะ
ครบแล้ อ่ะอยากจะถามความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานการ์ดเกมหน่อยนะครับ ขอตัวแทนละกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ใครดี
ค่ะ อ่ะอ่ะมิ้นก็ได้ค่ะ
อ่านะครับ พูดถึงความรู้สึกที่ได้มาวันนี้นะครับ แสดงมินิคอนเสิร์ตให้กับทุกๆท่านนะครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวมิ้นเองอ่ะก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ดูการ์ตูนเกี่ยวกับการ์ดเกมอยู่บ่อยๆ ใช่ คือจริงๆมีถามว่ามิ้นเคยเล่นไหมมิ้นเคยเล่นค่ะ สมัยแบบโอเนโนเทิร์นอ่ะ
อ่า
แก่ใช่ไหมแก่
โอเลโนไทม์
ใช่ รู้อายุหมดเลยเนี่ย แต่เอาจริงนะมันมุกว่ามุกก็เล่นเหมือนกัน เล่นด้วยกันเดียวกันใช่ไหม
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันไง
มุก
อ่า
เขาเรียกว่าแก่เหมือนกัน
ของของเฟรมของเฟรมไม่ได้เล่นค่ะ แต่ว่าทำผมตาม
ทำผมตามตาม
แวนการ์ด
ใช่
นี้
อ๋อ
ผมแดงนะผมแดงวันนี้ใช่ค่ะ ก็ยังมีติดตามแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ
เล่นการ์ดเกม
ที่ได้มีโอกาสมาโชว์นะคะ ที่งานนี้จริงๆอะอยากจะดูแข่งการ์ดเกมจริงๆด้วยใช่แล้วก็อยากจะแบบว่าลองเล่นกับคนที่เก่งๆอะค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมผมเก่งครับ
ใช่อุ้ย
ใช่
<laughs> ผมเก่งมากเอาไม่ใช่ใจเย็นอย่าอย่าเพิ่งจบการเป็นศพอย่างแน่นอนฮะใจเย็นใจเย็น
พี่ใช่ค่ะแล้วก็
พี่ระวังรถเป็นรอย
อยากจะขออวยพรให้กับนักแข่งทุกคนด้วยขอให้
ใช่
ใช
โชคดี ขอให้ค่ว้าชัยชนะมาให้ได้นะคะ สู้ๆนะ
สู้ๆนะ
สู้ๆโอ้โหนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ มีคนโดนตกแน่นอนในงานนี้นะครับ โดนตกหลายคนแล้วนะฮะเอาละหลังจากที่ถามความรู้สึกไปแล้วนะครับ แล้วมันมีเขาเรียกว่าการ์ดพิเศษที่เราผลิตมาเพื่อวงนี้เลยนะครับผมเป็น
ค่ะ
clan พิเศษปกติการ์ดไฟแวนการ์ดเนี่ยเขาจะมี clan เฉพาะของเขาในการ์ตูน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราเป็น clan หนึ่ง clan ใน
การไฟ
จักรวาลแวนการ์ด
จักรวาลค่ะ
ว้า
อ่า
ว
ว้าว
รู้สึกยังไงบ้างที่เราได้ไปอยู่ในการ์ดเกมครับผม
ค่ะก็จริงๆแล้วก็รู้สึกจริงๆเป็นเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นที่แบบว่า
ยอด
เหมือนเราแบบได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยกอบกู้โลกโลกจักรวาลของ
ใช่
มีพลังมีค่า
พวกเราเอง
ใช่
เอช พีด้วย
ใช่มีพลังพิเศษของแอนเองเนี่ยเป็น Dragon Nest World something
อ่า something
<laughs> นั่นแหละค่ะ ใช่ใช่แบบแบบมันเป็นพลังที่แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันถูกไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันหลังเนี่ยเราเอามาเล่นกันเองกันไหม
ใช่ค่ะ
ได้เลยค่ะ
<laughs> อยากจะรู้ว่า
ใช่
น่าจะสนุก
ใครจะชนะจะแพ้อย่างนี้นะคะก็จริงๆรู้สึกเป็นดีใจที่แบบว่าอย่างน้อยก็มี
ออกมาเลย
SWEAT sixteen อยู่ในการ์ดเกมด้วยก็ขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะที่อย่างน้อยเล็งเห็นพวกเราเนี่ยแบบว่าเฮ้ยถ้ามาอยู่ในการ์ดเกมจะเป็นยังไงก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เห็นการ์ดมีแสงวิบวับวิบวับวิบวับชอบ่มากค่ะ
ใช แบบว่าพอเราคว่ำการ์ดมันก็จะแบบปุ๊บปั๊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 บอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจ
ใช่
วิบวิบวับวับ
ชอบ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือจะเรียกว่า
มีใครอีกไหมมีใครอีกไหมรู้สึกยังไง
อ่าขอความรู้สึกเลยมา
ไม่
นี่ไงพี่ด้าพี่ด้า
ด้าจะบอกว่าด้าเล่นไม่เป็น <laughs> แต่ว่าแต่ว่าเห็นการ์ดตัวเองแล้วสวยมากค่ะ แล้วก็ของด้าเป็นเป็น
ใช่
star
สวยเหมือนพี่ด้าเลย
มาด้าสวย
ชมตัวเอง
ถ้าไม่ได้อยู่ในการก็จะไม่สวยใช่ไหม
สวยสิคะ
สวย
สวยอยู่แล้ว
สวยอยู่ สวยอยู่
แต่เอาจริง
ก็ของด้าเป็น Star Dragon World ค่ะ ไม่
Star Dragon World
ไม่รู้ว่าเล่นยังไงเนาะ
Flag Buddyfight ครับ เออ
ๆเอาจริงๆนะ
เดี๋ยวไว้หัดเล่นนะพาด้า
เดี๋ยวต้องหัดเล่นได้เลยค่ะ
เอาจริงๆอ่ะหนูเห็นแบบอยู่โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคนเอาแบบการ์ดมาเล่นอย่างเงี้ย ถ้าวันหนึ่งแบบเดินไปแล้วแบบเห็นการ์ดเราอยู่ในนั้นก็คงจะดีค่ะ
อ่ะ
จะไปขโมยมาเหรอคะ
อ๋อ
น้องจะไปขโมย
จะไปขโมยการ์ดตัวเองมา
จริงจริงจริงมากเลยจริงมากเลย
แต่เดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องขโมยเดี๋ยวแจกให้
ไม่ต้อง
เออ ขโมยทำไม
ขอบคุณค่ะ
ขโมยทำไม คิดเอ็นคิดแจกให้อยู่แล้ว
ขอสิบสามคนได้ไหมคะ
อ่า
เดี๋ยวน้องเขามีเล่นการ์ดเป็นด้วยอาจจะไปฝึกปุ๊บ เดี๋ยวไม่แน่ทัวร์นาเมนต์หน้านะครับเขาอาจจะเข้ารอบชิงก็ได้ ใครจะรู้
เจอกัน
ได้เลย
เจอกัน
อ่า
โดนแน่
ตกรอบแรกแน่เลยมันมุก
ชิงชิงชิงที่โหลหรือเปล่าคะ
มา
มีใครจะฝึกให้น้องๆบ้างครับโอ้โห เดี๋ยวเล่นเป็นหรือเปล่า เล่นเป็นหรือเปล่า
แม่
เป็น ฝึกให้น้องๆเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เล่นกับมาโนดก่อน
โอเคนะครับ และนี่คือวง Sweat Sixteen เราจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมคือรับการ์ดนะครับ จากมือน้องๆ แต่ไม่ให้จับมือนะ รับระยะประชิดเฉยๆนะครับ เอ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนรับการนะคะ
อ
เราจะได้พบกับน้องซอนยา Sweat Sixteen ด้วยนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้กับน้องกันเยอะๆคือน้องเนี่ยป่วยมากตอนแรกเนี่ยต้องนอนโรงพยาบาลด้วย
ใช่ค่ะ ป่วยหนัก
แต่ว่าด้วยความที่น้องอยากจะมาเจอกับทุกคนจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าอย่าลืมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆ Sweat Sixteen ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห
บ๊ายบาย
ไม่เคยเจอไอดอลระยะประชิด
อย่าลืมไปเจอกันนะ
เดี๋ยวเจอกันนะ
เจอกันนะ อย่าลืมไปเจอกันนะ
ไปไหนอ่ะอ๋ออ๋อถ่ายถ่ายถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อ่า โอ้ถ่ายรูป
ใครบอกให้เดิน
เราลืมเลย คือ
ถ่ายรูปถ่ายรูปใครพูด
ต้องมี